นี่ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นการตรวจเช็คซ่อมพัดลม ห้างๆ ตอนที่สอง ขั้นตอนนี้ก็คือการ รื้อถอด คอยขดลวดมอเตอร์พัดลม ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆครับพี่น้อง ต้องค่อยๆ แกะสายไฟก็ เอาคอยขดลวด ทองแดงที่เขาพัน ออกมา ตรวจเช็คนะครับผม ตอนแรกเราก็รัด สายไว้นะครับ สายไฟตัวนี้นะครับ สายไฟที่ไป สวิตช์ควบคุมนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม พอรัดสายไว้เราก็ตัด cable tie ออกครับผมเข็มขัดรัดสายนะ ตัดออกแล้วเราก็จะ เอา คอยออกมานะครับผม สาย ไฟก็จะตึงหน่อยนะครับพี่น้อง นี่ครับ ค่อยๆ เอาออกมาครับผม ออกมาแล้วครับพี่น้องนะฮะ จุดตรงนี้ก็คือจุด ของ เทอร์โมฟิวส์นะครับ เทอร์โมฟิวส์ก็คือ ตัวป้องกัน ขดลวดไหม้ ควบคุมนะครับควบคุมอุณหภูมินะครับ ของฮาตารินะครับก็ไม่แน่ใจว่าตัวเทอร์โมฟิวส์เขา มีค่าอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่เนาะ ที่ดูๆก็น่าจะ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศาเนาะ ถ้า ขดลวดร้อนเกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศามันก็จะขาดนะครับ นี่ครับหน้าตาของเทอร์โมฟิวส์ครับ อ่าเป็น ตัวสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับแปะตรงขดลวด แล้วก็มีขา ยื่นออกมาสองขานะครับ ขายาวๆ แล้วเขาก็จะ บัดคี ไว้นะครับสองขา วิธีการตรวจเช็คก็ ตั้งย่านมิเตอร์ไปที่ย่านเสียงก็ได้นะครับหรือว่า ค่าโอห์มก็ได้ครับผม ก็ ตั้งไปย่านเสียงครับพี่น้องจะได้ฟัง ง่ายๆครับ ถ้าเทอร์โมฟิวส์ใช้งานได้ มันก็จะมีการเชื่อมต่อครับ ตั้งย่านเสียงก็จะดังนะครับผม อันนี้ก็ จิ้มวัดไปแล้วครับ ขาสองข้าง ไม่ดังนะครับผมไม่มีการเชื่อมต่อ ก็แปลว่าเทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับผม อ่าไม่ดังนะครับ จุดที่เขา ต่อขดลวดนะครับขดลวดเป็น เป็นขดเป็นขดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม ก็ดูดูแล้วไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ซ่อม ไม่ได้เตรียมนะครับไม่มีเทอร์โมฟิวส์เปลี่ยน ก็จะใช้วิธี จ้ำสายไฟนะครับผมเอาสายไฟเล็กๆมาจ้ำ ขาเทอร์โมฟิวส์สองขาหากันนะครับผม อ่าวิธีนี้ก็อาจเป็นวิธีที่ ไม่ถูกต้องเนาะเพราะว่าวิศวกรเขาออกแบบมาให้ มี เทอร์โมฟิวส์ แต่นี่เป็นการซ่อมแล้วก็ใช้งานชั่วคราวครับผม อ่าแล้วก็ อยากจะทดสอบดูว่า ถ้าเราจำ ต่อตรงแล้ว มันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมนี่ครับ ก็จะจำประมาณนี้ครับพี่น้อง จำสายสั้นๆ หากันครับ ก็ตามนี้เลยครับพี่น้อง ใช้งานชั่วคราวก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยสั่งเทอร์โมฟิวส์มาเปลี่ยนครับ <coughs> ตอนนี้ ตัวคาปาหรือว่าแคปพัดลมเราก็ เชื่อมไว้เหมือนเดิมแล้วครับ มาวัดขดลวดกันครับผมขดลวดก็จะมีสาย สามเส้นนะครับเป็นสายที่ไป สวิตช์ ที่เราเปิดปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม ก็ จิ้มเป็นคู่นะครับผม จิ้มเป็นคู่ การวัดขดลวดก็จะ ละเอียดหน่อยครับผมเดี๋ยว จะทำคลิป การวัดขดลวดนะคลิปนี้ก็ เอาแค่ มาซ่อม อ่า เปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์เนี่ยครับคือจำตรง อ่ะ วัดขดลวดแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับพี่น้องขดลวดไม่ขาดแล้วก็สภาพของ คอย คอยขดลวดทองแดงนะครับ ก็ยังดีนะครับยังดีอยู่ ยังใหม่ๆอ่าขดลวด ที่เป็นขดเป็นขดที่เขาพันไว้นะครับ จุดจำ สายไฟก็ ดีอยู่ครับผม ตอนนี้ก็ประกอบ ประกอบเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง เปิดใช้งานกันครับว่าจะ ใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม คิดว่าไม่มีปัญหานะครับ สาเหตุที่พัดลม ฮาตาลิตัวนี้นะครับเปิดไม่ติดก็แปลว่า เทอร์โมฟิวส์ขาดนี่แหละครับพี่น้อง อาการเสียของพัดลมก็เคยพูดไปในต้นคลิปที่แล้วนะครับ ตอนที่หนึ่งเนาะอาการเสียที่พบบ่อยครับ ก็คือ เทอร์โมฟิวส์ขาด อ่ะ ก็ขดลวดขาดไหม้ เสื่อมสภาพนะ ขดลวดเกิดความร้อนสะสมแล้วมันกรอบแล้วก็ ทำให้ขดลวด ไหม้ขาด แล้วอีกอาการหนึ่งก็คือ ซีแห้งซีเสื่อมสภาพครับ อ่าแคป เขาเรียกว่าแคปพัดลมเนาะแคป แคป run เนาะสตาร์ทตอนที่เรา อ่า เปิด เบอร์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ประกอบ เหมือนเดิมครับผม อันนี้ก็คือตัวทุ่นพัดลมครับ ก็ ใส่ทุ่น เข้าไปนะครับพี่น้อง จัดสายไฟด้วยนะครับผมจัดสายไฟให้ อ่า เรียบร้อยนะครับอย่าให้ไปขวางตรงทุ่นเนาะ สายไฟก็ดึงออกมาให้มัน ตึงๆแล้วก็ รัดเข็มขัดไว้ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หมุนทุ่นดูครับผม ต้องหมุนคล่องนะครับไม่ติดขัดนะครับ แล้วเราก็เอาเฟืองท้ายนะครับ เฟืองสาย ตัวประกบ ด้านหลังมาใส่ครับผม ใส่แล้วก็จัดตำแหน่งให้ เข้าที่เข้าทางให้รูน็อตตรงนะครับ แล้วก็เอาน็อตมายึดนะครับ น็อตยึดประกบกัน สี่ตัวนะครับเป็นน็อตยาวครับพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะ ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับพี่น้องนะ อาจจะเป็นแนวทางครับแนวทางในการหรือ ตรวจเช็คซ่อมพัดลมเบื้องต้นนะ คลิปวิดีโอนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆ ท่านที่อยากจะเรียนรู้ในการซ่อมพัดลม อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ไว้โอกาสหน้าเลยจะ มา แบ่งปัน ประสบการณ์การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็จะพยายามทำให้เข้าใจง่ายนะครับพี่น้อง ท่านไหนที่ซ่อมเป็นแล้วก็ผ่านได้นะครับผมนะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย เพื่อนเพื่อน เพื่อนช่างเพื่อนสมาชิก ทุกท่านด้วยนะครับ เป็นคลิปเปิดตัวนะครับ <laughs> ยูทูบเบอร์มือใหม่ ครับพี่น้องนะฮะ ก็จะพัฒนาฝีมือ ในการนำเสนอ ให้ดีขึ้นนะครับ ฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็ยึดน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ ไหนๆก็ถอดมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการหยอด น้ำมัน หยอดน้ำมันใส่ตรงบูชนะครับบูชแกน พัดลมครับ เราก็ ลองมาจับโยกดูครับแกนพัดลม จับโยกจับหมุนดูนะครับหมุนให้คล่องไม่ติดขัดนะครับ ถ้ามันหนืด แล้วก็จะหยอดน้ำมันสักหน่อยครับ บางทีแกน เป็นสนิมนะครับ ตอนนี้ก็จะใส่ สลัก สลักล็อกใบพัดนะครับ ก็ตอกเข้าไปแล้วก็ จัดให้ เท่ากันซ้ายขวา ก็ตอกเข้าไปครับ แกนพัดลมนี้ก็หมุนคล่องนะครับ หยอดน้ำมัน น้ำมันที่เราจะหยอดก็คือน้ำมันหยอดจักรนะครับพี่น้อง หยอดนิดหน่อย อย่าให้เยิ้มนะครับ ถ้าเยิ้มก็จะเช็ดนะครับ หยอดแล้วก็หมุนหมุนหมุนดูให้คล่องนะครับผม หยอดเสร็จเราก็มาประกอบ เข้าที่เข้าทางนะครับผม ยึดน็อตให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาลองกันครับ ก่อนที่เราจะยึดน็อตเราก็แยกน็อตออก ครับน็อตจะไม่เหมือนกันนะครับพี่น้อง การประกอบ ก็ประกอบเหมือนที่เราลื้อออกมาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ใส่ ปินล็อก ล็อกแกน แกนด้านล่างนะครับ ใส่แล้วกดลงไปก็จะล็อกเลยครับ แล้วก็เอาฝาปิดมาครอบปิดไว้ครับ พัดลมรุ่นนี้ก็ทำมาได้ดีนะครับ มีฝาครอบ มอเตอร์พัดลมอย่างดีครับ ฝุ่นก็ กันฝุ่นได้ดีครับ แล้วก็มายึด แคปพัดลมครับด้านบน ขัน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 เข้าไปครับขันเอกอีเอกเอก อ้าวไม่ใช่ครับขันน็อต <laughs> เรียบร้อยแล้วก็จะใส่ฝาครอบใส่ตะแกรง พัดลม อันนี้ก็เป็นฝาครอบด้านหน้านะครับ ฝุ่นก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ฝุ่นนิดหน่อย ฝาครอบนี้ก็จะมีน็อตยึดสามตัวนะครับยึด ทะแยงมุม ขันอีกแล้วครับขัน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  จุกรูจุกรู อ้าวไม่ใช่นกเขา <laughs> คลิปซ่อมพัดลมห้าง ช่างอารมณ์ดี สร้างความบันเทิงนะครับ <laughs> รับชมเพื่อความบันเทิงครับพี่น้อง อาจจะมีสาระมี ประโยชน์มีความรู้ นิดหน่อย เน้น ความบันเทิง สโลแกนช่างเคาะอารมณ์ดี ฝุ่นก็จะอยู่ในซอกนะครับเราไม่ได้เอาไปล้างนะครับพี่น้องก็เช็ดเช็ดเอาครับผม ผ้าชุบน้ำนี่แหละครับ แย่เข้าไปเช็ด ขอบขอบ พัดลมที่เราใช้นะครับ ใช้ในบ้าน ก็ ล้างบ่อยๆหน่อยนะครับ ฝุ่นเกาะเยอะนะครับต้องล้าง ทุกอาทิตย์เลยครับ ใส่ใบพัด เข้าไปครับพี่น้อง แล้วก็ล็อก แล้วก็ใส่ตะแกรงหน้าเข้าไปครับผม เดี๋ยวจะลองมา เปิดใช้งานดูนะครับ ว่าจะ หมุนหรือเปล่าเนาะครับ <laughs> ถ้าไม่หมุนก็ ซื้อใหม่ครับพี่น้อง อ่า ซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยนใหม่ซะเลยครับ เอาเปิดครับผมอ้อหมุนครับหมุนเบอร์หนึ่ง พัดลมก็หมุนอยู่นะครับ ใช้งานได้ดีครับผม เบอร์หนึ่งเบอร์สอง ซ้ายได้ครับผม ก็เป็นการซ่อมใช้งานชั่วคราวนะครับพี่น้อง พอคลายร้อนนะครับ เดี๋ยวค่อยสั่ง อะไรเทอร์โมฟิวมาเปลี่ยนครับผม อ่ะ ก็ถือว่าการซ่อมพัดลมในครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ อาการที่พัดลมเปิดไม่ติด สาเหตุของเขาก็คือ เทอร์โมฟิว ขาด ครับพี่น้อง